ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวี โอ้ยเขาเอามาซ่อมกันเพียบเลยค่ะ
มิน่าให้พี่ช่วยแบกหม้อหุงข้าวมาหม้อหุงข้าวเป็นหอมเสียใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นอะไรเสีย
อาการของมันก็คือเครื่องเสียสตาร์ทไม่ติดเลยค่ะ
ไม่ใช่นะมันรถมอเตอร์ไซค์ดูพี่ว่ามันน่าจะรีดผ้าไม่เรียบนะ
ไม่ใช่ค่ะ นั่นมันเตารีด
จริงๆแล้วมันหุงข้าวไม่สุกนะฮะอ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
หุงข้าวไม่สุกค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสุคนเพชรผลประดิษฐานนท์ค่ะ
และผมพัชชิงการกุลครับเราสองคนต้อนรับทุกท่านสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เรามากันที่วัดบัวแก้วเกษรจังหวัดปทุมธานีแล้วก็อยู่กันในงานที่ชื่อว่า
อาชีวะบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนค่ะ
ซึ่งงานนี้น้องๆเด็กนักเรียนอาชีวะเขามีจิตอาสาออกมาให้บริการซ่อมเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องใช้ไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ
ใช่
รวมถึงหม้อหุงข้าวใบนี้ของคุณเพชรหอมด้วย เอาไปเลยไปส่งซ่อมแล้วเดี๋ยวรับคืนให้นะครับระหว่างนี้ผมขอพาทุกท่านเนี่ยมาดูบรรยากาศรอบๆงานกันดีกว่าเดี๋ยวเจอกันเชิญเลยครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดดูบรรยากาศในงานวัดบัวแก้วเกษรแห่งนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าจะมีบูธของเด็กนักเรียนอาชีวะที่ออกมาบริการพี่น้องประชาชนในการนำเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินต่างๆเนี่ยมาซ่อมโดยที่เป็นการบริการให้กับประชาชนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ที่มีส่วนในโครงการนี้กันท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์อยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับ
เรียนถามท่านรัฐมนตรีนิดนึงฮะว่าหัวใจสำคัญของโครงการนี้ครับอาชีวะซ่อมสร้างบริการเพื่อชุมชนเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับ หัวใจสำคัญของโครงการนี้ก็คือการที่ประชาชนได้รับการดูแลได้รับการช่วยเหลือเอาใจใส่ในเรื่องของ ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะครับโดยรัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการจัดทำโครงการอาชีวะบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนขึ้นด้วย
ครับ
ใช้ศักยภาพของนักเรียนอาชีวะที่มีความสามารถในห้องเรียนอยู่แล้วในเรื่องของการซ่อมในเชิงช่างต่างๆนะครับก็ได้ออกมาบริการประชาชนโดยเฉพาะในห่วงที่ ตอนนี้เราเตรียมการเพื่อที่จะเผชิญกับภัยแล้งนะครับคราวนี้ก็บริการได้ทั่วประเทศเพื่อที่จะ เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนครับ
อย่างศูนย์ที่วัดบัวแก้วเกษรแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกหลายศูนย์ที่มีอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยทั้งหมดเท่าไหร่ครับท่านรัฐมนตรี
ครับ มีทั่วไปทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศแล้วก็จัดทำโครงการนี้อยู่
ครับ
2,000 ศูนย์บริการนะครับ
2,000 ศูนย์เลยเหรอฮะ
ครับด้วย
เยอะมากเลย
สถาบันการศึกษาจำนวน 168 สถาบัน แล้วก็ร่วมด้วยทางภาคเอกชนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็จัดนักศึกษานักเรียนครูอาจารย์ออกมาบริการกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ
ต้องย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาขอใช้บริการ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ เพราะว่าทางรัฐได้จัดงบประมาณในส่วนนี้ไว้ให้ทั้งหมดแล้วครับ
ครับแล้วที่สำคัญก็คือทำให้เด็กสายอาชีวะเนี่ยเขาได้นำความรู้ในห้องเรียนของเขานำมาทำงานเป็นจิตอาสาเกิดประโยชน์ให้กับในสังคมด้วย
ใช่ครับก็เป็นการสร้างสรรค์คุณความดี เด็กนักเรียนก็มีความภาคภูมิใจ ครูอาจารย์ก็ดีใจพ่อแม่ผู้ปกครองก็รู้สึกชื่นชมว่านักเรียนได้ใช้ความสามารถของเขามาใช้ดูแลพี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีนะครับพาพวกเราดูงานข้างในแล้วอาจจะได้ไปคุยกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
ครับ ครับยินดีครับยินดีครับ
เดินชมงานยังไม่ถึงไหนเลยรู้สึกว่าจะพบคนคุ้นเคยอีกแล้วนะครับท่านดร.ชัยพฤกษ์ศรีรักษ์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เลขาธิการคณะกรรมการการ
ครับ
ท่านครับ
อาชีวศึกษา
ครับ
สวัสดีครับแล้วก็เมื่อสักครู่ได้คุยถึงภาพรวมของโครงการนี้ไปแล้วแต่อยากถามรายละเอียดจากท่านเลขาธิการนิดนึงครับว่าการดำเนินการมีระยะเวลาอย่างไรแล้วก็การเข้าร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยฮะ
งานนี้ที่จริงแล้วเป็นงานเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลอยากให้อาชีวะเข้ามาช่วยชาวบ้านเต็มที่นะครับมันเราใช้เวลาเตรียมการแค่เดือนตุลาคมแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็เริ่มทำงานวันแรกเนี่ยวันที่2พฤศจิกายนแล้วเราก็จะช่วยเหลือชาวบ้านและบริการให้เสร็จภายในเดือนธันวาคม
ครับ มีระยะเวลาโครงการ2เดือน
นะครับ ครับ2เดือนเต็มๆนะครับ
ครับประชาชนเนี่ยการมีส่วนเข้าร่วมก็ไม่ยากเลยก็คือเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของที่เสียเนี่ยมาให้น้องๆอาชีวะช่วยซ่อม
ทุกอย่างที่ ชาวบ้านต้องการใช้เป็นประโยชน์นะครับทั้งเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับรถมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับหม้อหุงข้าวทีวีตู้เย็นได้ทุกอย่างนะครับเอามาแล้วรับรองเด็กอาชีวะดูแลให้หมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ซ่อมได้ถึงบ้านด้วย
ซ่อมให้ถึงบ้านด้วยนะครับคือท่านรัฐมนตรีท่านได้ฝากเลยว่า บางคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขนของมาได้นะครับอย่างตู้เย็นนี่นะครับก็ให้เด็กเราไปถึงบ้านเลยหรือว่า
อ๋อ
บางทีมุ้งลวดหรือว่าหลอดไฟปลั๊กไฟเนี่ยเด็กอาชีวะตามไปถึงบ้านเลยบริการถึงที่ครับ
ครับ อ๋อคือมี2แบบในการที่จะให้ประชาชนเข้ามาขอใช้บริการก็คือมาที่ศูนย์ซึ่งมีอยู่กว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศ
ต้องตั้งเป็นศูนย์ไว้
ครับหรือไม่ก็คือให้น้องๆเนี่ยไปบริการถึงบ้าน
ใช่เราเรียกว่าซ่อมถึงบ้านบริการถึงที่
ครับแล้ววิธีการขอใช้บริการทำยังไงบ้างครับ
ก็แค่เดินมาบอกนะครับแค่เดินมาบอกแล้วก็จะมีทีมงานที่คอยรับว่าจะให้ซ่อมที่นี่หรือไปซ่อมที่บ้าน
ครับ อย่างเช่นตู้เย็นซึ่งบางทีอาจจะยกมาไม่ไหวใช่ไหมครับก็จะมีไปซ่อมให้
ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมีมอเตอร์ไซค์ตามไปถึงบ้านเลย
ครับ
นะครับ
แล้วการคัดเลือกน้องๆที่จะมาเข้าร่วมโครงการนี้สถาบันอาชีวะเองมีส่วนในการคัดกรองยังไงบ้างครับ
คือรอบนี้เนี่ยทางอาชีวศึกษาเราก็มองว่าเป็นการให้เด็กได้เรียน
ครับ
นะครับถือว่าเป็นการเรียนในพื้นที่จริงแล้วก็ได้มาเจอของจริงเลยงั้นเราก็นับเป็นเวลาเรียนปกตินะครับ
อืม
รอบนี้เราเน้นเด็กที่เรียนสาขาช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างก่อสร้างช่างยนต์นะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ที่จะเป็น5สาขาหลักพร้อมกันนั้นเด็กสาขาอื่นเขาก็จะมาช่วยได้เรียนรู้ฝึกประสบการณ์ไปด้วยนะครับก็เป็นเด็กประมาณสัก
ครับ
50,000 คนนะครับ 50,000 คนทั่วประเทศเลยนะครับที่ออกมาครั้งนี้เพราะว่าเรามีอยู่ 2,000 จุด แต่ละจุดเนี่ยมีประมาณ 25 คน 25 คนมีทั้งอาชีวะของรัฐแล้วก็เอกชน
โอ้
ร่วมกันครับ
ครับผมเชื่อเหลือเกินนะฮะทั้งสองท่านว่าถ้าเกิดโครงการนี้ได้รับผลดีมีเสียงตอบรับในทางที่สร้างสรรค์น่าจะมีการทำโครงการนี้ต่อไปแต่ว่าต้องเรียนถามว่าแล้ว2 เดือนนี้การประเมินผลความสำเร็จของโครงการวัดยังไงบ้างครับ
มีครับเตรียมไว้แล้วก็วัดจาก ผลพึงพอใจของประชาชนด้วยแล้วก็ในเรื่องที่เป็นชั่วโมงเรียนชั่วโมงสอนนี่ก็เป็นเรื่องของการประเมินผลเป็นเรื่องปกติที่มีอยู่แล้วในแผนการเรียนการสอนนะครับเรื่องนี้ทางอาชีวศึกษาเนี่ยเคยดำเนินการมาแล้วอย่างช่วงปีใหม่สงกรานต์ก็ดำเนินการมาแล้วก็ใช้บทเรียนต่างๆเหล่านั้นมาถอดบทเรียนแล้วก็เป็นลักษณะของการทบทวนหลังการปฏิบัติที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นในห้วงโอกาสต่อไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วครับ
ครับและเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองท่านเนี่ยได้พูดถึงการให้บริการของน้องๆอาชีวะว่ามีทั้งบริการอยู่ที่ศูนย์แล้วก็ไปให้บริการถึงบ้านเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมขออนุญาตนะครับทางคุณสุคนเพชรเนี่ยจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปดูกันว่าการให้บริการของน้องๆเขาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างไรกันบ้างไปลองดูตัวอย่างกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งส่วนงานก็คืออาชีวะอาสาค่ะที่เห็นบริเวณนี้นะคะน้องๆอาชีวะกำลังซ่อมดูแลบำรุงรักษาเครื่องไม้เครื่องมือกันถึงหน้าบ้านเลยและทั้งหมดนี้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ที่นี่คือศูนย์บริการซ่อมสร้างเทศบาลตำบลคูขวางจังหวัดปทุมธานีตั้งอยู่กลางชุมชนที่รับซ่อมตั้งแต่โทรทัศน์พัดลมคอมพิวเตอร์จักรยานยนต์เครื่องมือทำมาหากินจิปาถะโดยน้องๆนักศึกษาอาชีวศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการประมาณ 20 คนคอยให้บริการทั้งวันค่ะ เด็กกลุ่มนี้ยังออกไปช่วยซ่อมแซมข้าวของเครื่องใช้ถึงที่บ้านถ้าซ่อมไม่ไหวเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไม่ครบก็จะยกมาซ่อมที่ศูนย์บริการแห่งนี้ไม่เพียงเด็กนักศึกษาจะได้ฝึกปรือฝีมือนำความรู้ที่ได้มาช่วยชาวบ้านกิจกรรมนี้ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับพวกเขาด้วยค่ะ
ถ้าทางตัวนักศึกษาเองนะฮะก็ได้ฝึก ปฏิบัตินะฮะจากสถานการณ์จริงนะครับ
นอกห้องเรียน
นอกห้องเรียนนะฮะแล้วเขาจะได้ความรู้จากการฝึกเนี้ย ไปใช้ในการประกอบอาชีพในภายภาคหน้านะครับ
เป็นการบูรณาการทั้งในและนอกห้องเรียนแล้วก็เรื่องของมนุษยสัมพันธ์ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับเขาก็ยังได้ในเรื่องของการมีจิตอาสา ให้กับชุมชนนะฮะ แล้วอีกทั้งยังช่วย ทำให้ภาพลักษณ์ของอาชีวะของเราดังนั้นเราก็สร้างภาพลักษณ์ให้ประชาชนได้มองเห็นนะครับประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันตกกับ ตัวนักศึกษาเองนะฮะแล้วก็ตัวของ ให้กับประชาชนด้วยนะฮะ
จากที่เคยได้เรียนภาคทฤษฎีมาสู่ภาคปฏิบัตินักศึกษาบอกตรงกันว่าการได้เป็นอาชีวะอาสาก็คือประสบการณ์ชีวิตใหม่ถือเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางสายอาชีพของพวกเขาค่ะ
ถามเราบ้างวันนี้ประสบการณ์นอกห้องเรียนครับผมเป็นยังไงได้มาลองทำจริง
ครับสนุกดีครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนเรียนในโรงเรียนนะครับเรียนทฤษฎี เห็นแค่ในหนังสือครับไม่ได้ลงมือจริงครับ
เป็นไงมาผมวันนี้พอมันลงมือจริงอยากให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไหม
อยากครับ อยากให้มีเรื่อยๆครับเพราะจะได้ฝึกประสบการณ์ชีวิตจริงๆด้วยครับ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเราครับเราจะได้เรียนรู้ว่าการทำงานนอกพื้นที่เป็นยังไงก็มีความสุขเห็นชาวบ้านเขามีความสุขแล้วก็มีความสุขเหมือนกันครับ
ปกติถ้านำเครื่องใช้เหล่านี้ไปซ่อมที่ร้านก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 300-500 บาท แต่ที่โครงการนี้ซ่อมฟรี แถมนักศึกษายังมาซ่อมให้ถึงที่บ้านไม่ต้องควักกระเป๋าจ่าย ถูกใจทุกคนในชุมชนค่ะ
พัดลมเครื่องหนึ่ง
พังมานานยัง
นานแล้วครับ
ได้มาซ่อมวันนี้
ครับผมดีใจมากที่สุดครับ
โอ้ดีที่สุดครับอย่างชาวบ้านบางคนก็ไม่มีตังค์นะครับก็สามารถมาซ่อมอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นโครงการที่ดีๆมากครับ
อยากจะให้มีอย่างนี้บ่อยๆครับช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือคนรายได้น้อยพวกเราดีใจมาก ก็ขอบคุณมากๆเลยพี่น้องๆพี่ๆมาเนี่ยใจดีกันหมดทุกคนบริการดีทุกคน ขอให้มีอย่างนี้บ่อยๆครับท่านขอบคุณครับ
นี่แหละครับเป็นบริการดีๆเพื่อสังคมของน้องๆสายอาชีวะต้องกลับมาเรียนถามทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตเรียนถามทางท่านเลขาก่อนแล้วกันว่าประโยชน์ที่เด็กๆสายอาชีวะจะได้รับจากโครงการนี้มีอะไรบ้างครับท่าน
คืองานนี้เนี่ยเป็นการสร้างความสุขนะครับมีความสุขทั้งเด็กทั้งชาวบ้านเลยนะครับสิ่งที่เด็กอาชีวะจะได้จากงานนี้ก็คือว่าเด็กได้เรียนรู้ได้เจอปัญหาจริงแล้วก็ได้แก้ปัญหาจริงการที่เด็กสามารถเรียนรู้แก้ปัญหาได้จริงได้ซ่อมหม้อหุงข้าวจนเสร็จแล้วซ่อมพัดลมจนใช้การได้ซ่อมเครื่องยนต์จนใช้การได้เด็กจะเกิดความสุขเกิดความมั่นใจในการที่จะออกไปประกอบอาชีพได้ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็การออกมาตรงนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันคือเด็กออกมาถือเป็นการเรียนมีการประเมินผลเด็กไปในตัวด้วย
ครับนี่เป็นประโยชน์สำคัญที่เด็กสายอาชีวะจะได้จากโครงการนี้ส่วนพี่น้องประชาชนนี่ไม่ต้องพูดถึงได้รับประโยชน์ไปเต็มๆเลย
ชาวบ้านจะมีความสุขมากครับชาวบ้านทุกคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการทำหากินนะครับแล้วก็บางทีคิดไม่ออกแล้วไม่รู้จะทำไงจะเอาไปซ่อมก็ไม่รู้ไปซ่อมที่ไหนพอเด็กอาชีวะมาก็ ยกมาให้แล้วอาชีวะก็สามารถทำให้เรียบร้อยแก้ไขปัญหาให้เสร็จภายในไม่กี่นาที
ซึ่งหลายๆคนก็เป็นลูกๆหลานๆในชุมชนของท่านเองด้วยนะครับแต่ทีเนี้ยถามเผื่อฮะท่านเลขาเผื่อว่ามีพี่น้องคนดูทางบ้านอยากถามว่าเอ๊ะในจังหวัดตัวเองเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยากจะขอซ่อมในโครงการนี้ต้องติดต่อใครในพื้นที่ของพวกเขาครับ
คือหลักเลยก็คืออาชีวศึกษาจังหวัดนะครับจะเป็นแกนหลักประสานแล้วก็เราจะมีวิทยาลัยของเราอยู่ในเกือบทุกอำเภอนะครับหรืออาจจะเช็คกับทางฝ่ายปกครองก็ได้นะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับหรืออาจจะถามเพื่อนบ้านเรือนเคียงหมู่บ้านใกล้เคียงถ้าทราบว่าอาชีวะไปลงที่ไหนท่านไม่จำเป็นว่าต้องรอให้อาชีวะมาในพื้นที่สามารถที่เอาเครื่องไม้เครื่องมือ ไปหาอาชีวะได้ทุกที่หรือว่าถ้าไปไม่สะดวกก็แจ้งแล้วให้อาชีวะไปบริการถึงบ้านก็ได้
ครับ จากท่านเลขาขออนุญาตมาถามทางท่านรัฐมนตรีบ้างครับ โครงการดีๆ อย่างโครงการอาชีวะอาสาเนี่ยนะครับ ยังมีโครงการอื่นๆ อีกมากมายที่กระทรวงศึกษาธิการผมเชื่อว่าอยากจะทำเพื่อสังคม ซึ่งอยากให้ท่านได้พูดถึงโครงการต่างๆ เหล่านี้หน่อยฮะ
ครับ ก็เน้นในส่วนที่ นโยบายของรัฐบาลที่จะให้การเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยให้จบแล้วมีงานทำ
ครับ
และก็สอดคล้องกับความต้องการของการพัฒนาประเทศครับเราก็ได้มีการจัดทำโครงการขึ้นอยู่หลายโครงการนะครับอาทิเช่น โครงการทวิศึกษาทวิศึกษานี่หมายถึงการที่เรียนม.ต้นก็จะมีวิชาเลือกในเรื่องของการสายอาชีพไปด้วยเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ในส่วนของม.ปลายก็เรียนควบกันระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพแล้วก็จะจบแล้วก็จะได้ใบประกาศนียบัตรที่ทั้งสองสาขานะครับทั้งสามัญและสายอาชีพด้วยมีโครงการทวิภาคีทวิภาคีนี่หมายถึงการทำงานร่วมกับภาคเอกชนนักศึกษาก็จะ ฝึกงานที่สถานประกอบการต่างๆเหล่านั้นของภาคเอกชนและสถานเอกชนก็จะสามารถที่จะรับนักศึกษาเหล่านั้นจบแล้วมีงานทำด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าสอดคล้องกันนอกจากนั้นเราก็จะมีโครงการความเป็นเลิศเฉพาะทางเพราะนั้น เราก็ดูว่าศักยภาพของสถาบันการศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยควรจะเป็นเลิศในด้านใดก็ส่งเสริมไปในเรื่องนั้นนอกจากความเป็นเลิศเฉพาะทางแล้วเนี่ยก็จะมีโครงการสู่ความเป็นมาตรฐานสากลนะครับก็มีความร่วมมือกับประเทศที่มีขีดความสามารถสูงในเรื่องของในทางอาชีวะนะครับเช่นประเทศเยอรมันประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นสิงคโปร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำงานร่วมกันเป็นความร่วมมือที่จะส่งนักศึกษาไปฝึกงานแล้วก็มีการช่วยเหลือในทางวิชาการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะทำให้สอดคล้องกับความเป็นประชาคมอาเซียนของเราด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทางรัฐบาลก็มีนโยบายในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของการที่จะสอดคล้องกับการพัฒนาประเทศซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการที่จะเสริมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและประเทศชาติยั่งยืนครับ
ครับ ครับ ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมดที่สองท่านกล่าวมาเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเองกำลังจะทำให้เด็กสายอาชีวะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในการช่วยเหลือชุมชนทำตัวเองให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ตัวเองเนี่ยได้เรียนสายอาชีวะการันตีเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานในสายอาชีพด้วย
ครับ
เป็นเรื่องดีๆที่อยากให้ทุกคนช่วยกันให้การสนับสนุนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
นะครับ วันนี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าหม้อหุงข้าวของ อ้าวเสร็จแล้วเหรอครับขอบคุณมากกำลังจะบอกเลยว่าหม้อหุงข้าวของน้องเพชรหอมเนี่ยเขาฝากไว้ตอนต้นรายการซ่อมเสร็จแล้ว
ครับ
ชั่วโมงนิดๆเองนะฮะรวดเร็วมากๆเลย
ตรงนี้เป็นแค่เล็กๆน้อยๆของเด็กอาชีวะครับ
โอ้โห ครับเป็นอยากจะย้ำกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเลยฮะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเอามาซ่อมเนี่ยรอรับกลับได้เลยสำหรับบางชิ้นนะฮะหรือไม่ก็คือนอกจากจะมาซ่อมที่ศูนย์แล้วไปมาแจ้งให้เขาเนี่ยไปช่วยเราที่บ้านก็ได้เหมือนกันนี่คือโครงการดีๆของทางกระทรวงศึกษาธิการของรัฐบาลในชื่อว่าอาชีวบริการซ่อมสร้างเพื่อชุมชนเริ่มต้นแล้วนะครับไปจนถึงสิ้นปีนี้ก็ไปใช้บริการได้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียววันนี้ครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านและผมรวมถึงทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ เสร็จเร็วมากเลยฮะ